สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการวัดความยาวและวัดน้ำหนักกันนะคะ วันนี้เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะก็มาเรียน วิชาคณิตศาสตร์นะคะในเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหานะคะสิ่งสำคัญนะคะที่เราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาให้ได้ดีขึ้นนะคะก็คือการ อ่านโจทย์ให้เข้าใจนะคะว่าโจทย์เนี่ยกำหนดอะไรมาแล้วโจทย์ต้องการอะไรนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างก็คือริบบิ้นสีชมพูยาว 20 เซนติเมตร ริบบิ้นสีฟ้ายาว 14 เซนติเมตร ริบบิ้นสีชมพูยาวกว่าริบบิ้นสีฟ้าเท่าไหร่นะคะ ลำดับในการแก้โจทย์นะคะ ขั้นตอนแรกคือทำความเข้าใจโจทย์นะคะ ว่าโจทย์กำหนดอะไรมานะคะง่ายๆก็คือเราเจอตัวเลขอะไรมานั่นแหละคือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ มีเลขอะไรบ้างคะ 20 กับ 14 ใช่ไหมคะเรามาดูสิ 20 คืออะไร20 ก็คือริบบิ้นสีชมพูใช่ไหมคะ ยาว 20 เซนติเมตร ส่วนเลข 14 นี้ก็จะเป็นอะไรคะ ริบบิ้นสีฟ้ายาว 14 เซนติเมตรนั่นเองเนาะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ ส่วนต่อไปก็คือโจทย์ถามอะไรนะคะ โจทย์ถามอะไร เราก็มาดู ท้ายประโยคนะคะ ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ท้ายประโยคนะคะ ก็คือ ริบบิ้นสีชมพูยาวกว่าริบบิ้นสีฟ้าเท่าไหร่ อันนี้คือโจทย์ถามใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ อันนี้คือริบบิ้นสีชมพูยาวกว่าริบบิ้นสีฟ้าเท่าไหร่นะคะทีนี้เรามาดูซิเราจะคิดอย่างไรนะคะ เรามาวางแผนดูซิ20 กับ 14 นี้มันเป็นยังไงคะ อันไหนยาวกว่าคะ สีชมพูใช่ไหมคะ ถูกต้อง ริบบิ้นสีชมพูต้องยาวกว่าริบบิ้นสีฟ้านะคะ ดังนั้นใช้วิธีการลบนั่นเองเนาะ การที่เขาจะถามว่ายาวกว่าเท่าไหร่นะคะ น้ำหนัก มากกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะ เราต้องใช้การลบนั่นเองเนาะ เราก็จะได้ว่า 20 ลบ 14 ใช่ไหมคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ จะได้แบบนี้ จากนั้นเราก็มาหาคำตอบ 20 ลบ 14 ได้เท่าไหร่นะคะ เรานับลดลงมานะคะ นับถอยหลัง 20 18 19 18 17 16 15 14 ใช่ไหมคะ เรานับลดลงมาถอยหลังเราได้กี่นิ้วคะ ได้ 6 นิ้วนั่นเองเนาะดังนั้นคำตอบของเราก็คือริบบิ้นสีชมพูยาวกว่าริบบิ้นสีฟ้า 6 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เวลาตอบนะคะ เราก็ต้องเอาสิ่งที่เขาถามมาเขียนด้วยนะคะ แล้วก็ตอบเป็นเลขไทยมีหน่วยนะคะ หน่วยของเขาเขากำหนดเป็นเซนติเมตรนั่นเองเนาะ ส่วนที่4ก็จะเป็นการตรวจสอบคำตอบนะคะว่ามันเป็นจริงหรือเปล่านะคะเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่2นะคะก็คือ มีส้ม 8 กิโลกรัม มีมังคุด 9 กิโลกรัม มีผลไม้รวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราอ่านโจทย์ปุ๊บ เราเจอตัวเลข 8 กับ 9 ใช่ไหมคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของโจทย์กำหนดมาใช่ไหมคะถ้าเขาถามว่าโจทย์กำหนดอะไร เราก็ดูที่เลขเลยค่ะ 8 8 คืออะไรคะ มีส้ม 8 กิโลกรัม เลขต่อไปคือเลข 9 9 คืออะไรคะ 9 ก็คือมีมังคุด 9 กิโลกรัมนั่นเองนะคะ ต่อไป ในส่วนของโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามอะไรคืออะไรคะ ท้ายประโยคนั่นเองนะคะ ก็คือมีผลไม้รวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ นี่คือคำถามนะคะ ก็คือโจทย์ถามนั่นเองเนาะ ทีนี้มันคิดยังไงล่ะ วางแผนดูซิ ส้มและมังคุดรวมกันต้องมีน้ำหนักมากขึ้นใช่ไหมคะ สิ่งของเวลาเอามารวมกันเนี่ย มันก็ต้องมีน้ำหนักมากขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นก็ใช้วิธีการบวกนะคะ บวก ส้ม 8 มังคุด 9 อามาบวกกัน 8 บวก 9 เท่ากับสี่เหลี่ยม ตรงนี้ก็จะเป็นประโยคสัญลักษณ์เหมือนเดิม นะคะ โอเค ดังนั้นคิดเลยค่ะ 8 บวก 9 8 นิ้ว บวก 9 8 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 9 นิ้ว นับต่อจาก เลยค่ะ นับต่อจากในใจก็จะได้ทั้งหมด 17 นั่นเองนะคะ ดังนั้นเวลาตอบนะคะ ก็จะตอบว่ามีผลไม้รวมกันทั้งหมด 17 กิโลกรัมนะคะ หน่วยต้องตอบด้วยนะคะ โจทย์ให้หน่วยเป็นอะไร เราก็ต้องตอบเหมือนเดิมนะคะนี่ก็จะเป็นการตรวจสอบเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหานั่นเองเนาะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ นักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนสามารถนะคะ ถามคุณครูได้นะคะ ทีนี้ พอนักเรียนทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ไปทำแบบฝึกกันเลยค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบใจนักเรียนทุกๆคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ